วันนี้นี่ฉันได้ปลาไอ้กามา
โอ้โหได้ปากกาวะ
โอ้
ต้มส้มนะ
โอ้
เห็นปากกาเลยนึกถึงคุณหนอมกับพ่อครู
คิดถึงเลยเหรอโอ้เขาชอบกินเหรอ
เออ เขาชอบกิน
นี่ได้ปลากามาเดี๋ยวจะให้ต้มส้มใช่ไหม
เออ
โอเค
โอ้โหตัวใหญ่เนี่ย
อ่ะมาแล้วค่ะ กินข้าวนะคะวันนี้ผัดแตงกุ้งต้มส้มปลากา
วันนี้ได้กินของอร่อยแก่พวกเรา
<laughs> ปลากานะคะ ต้มส้มมาทำไงเนี่ยฉันต้มไม่เป็น
ต้มไม่เป็นนี่แค่
ทำไงแล้วเขาจะต้องกินไงอะไรมั่งใส่อะไรมั่ง
ก็หอมกระเทียมกะปิ
เหรอโขกรวมกัน
เออ
เราไปทำไงผัด
ก็ ผัดน้ำมันก่อนแล้วก็ต้องใส่น้ำ
เหรอผัดให้หอมก่อน
ผัดให้หอม
โอเค ใส่ใบไม้ลงไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้จะใส่ใบไม้ลงไปแล้วนะคะนี่ค่ะ ต้มส้มปลากา ในตำนานของยายดอกไม้นะคะสูตรของคุณยายดอกไม้ค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะเห็นไหม นี่ค่ะวันนี้เราก็ต้มกันเยอะเลยนะคะวันนี้วันพระเดี๋ยวเราก็จะไปให้ ยีลุน1ชิ้นยีแตน1ชิ้นนะคะไปให้น้องสาวยีดอกไม้นะคะทุกคนคนละชิ้นละชิ้นกันค่ะนี่นะคะ ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ ต้มส้มปลากานะคะสูตรยายดอกไม้นะคะพอที่จะขึ้น โต๊ะของคุณที่รักได้ไหมคะนี่นะคะโอ้ นี่ค่ะมาแล้วนะคะ